สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางบ้านเนี่ยได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ Bwell ค่ะ เป็นรุ่น RO ห้าร้อย นะคะ ซึ่งทาง Bwell เนี่ยเขาเคลมว่าตัวเนี้ยมีไส้กรองทั้งหมด สอง ระบบนะคะ ก็คือระบบ พี พี ซี และระบบ RO ค่ะ จริงๆที่เลือกแบรนด์ Bwell อะค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะใช้เครื่องฟอกอยู่แล้วมาเป็น สิบ ปี แล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีมากเลยค่ะ จึงคิดว่าเครื่องกรองอันเนี้ยน่าจะใช้ดีได้แน่นอนค่ะ ตัวเครื่องนะคะค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากค่ะ สามารถวางไว้ใต้ซิงค์ได้ ตัวหน้าจอนะคะก็จะแสดงให้เห็นเลยว่ามีระบบกรองแบบ พี พี ซี กับแบบ RO ค่ะ แบบ พี พี ซี ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าตัว พี พี ซี ตัวเนี้ยจะช่วยกรองตะกอนนะคะ ที่มาจากน้ำประปา ตอนเข้ามาในช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอกรองเสร็จแล้วมันก็จะผ่านไประบบของ RO ค่ะ อันนี้นะคะที่เขาบอกว่าสามารถกรองได้มากสุดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนเลยนะคะ ทำให้น้ำออกมาสะอาดมากขึ้น แล้วหน้าจอตัวนี้นะคะ จะดูง่ายมากเลยก็คือจะมีตัว พี พี ซี นะคะ RO แล้วก็ WiFi ค่ะ โชว์ให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้สถานะเครื่องเนี่ยทำงานอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าขึ้นสีฟ้าแบบที่เห็นอันนี้ก็คือทำงานอยู่นะคะ ค่ะในส่วนของการติดตั้งนะคะ ก็ทาง Bwell จะส่งช่างเข้ามาติดตั้งเครื่องกรองให้เรานะคะ คือจริงๆแล้วตอนที่เขาติดตั้งเนี่ยลืมถ่ายให้ค่ะ ก็เลยมาถ่ายตอนเสร็จแล้ว เอ่อ ถ้าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะเห็นปลั๊กไฟด้านในนะคะ ก็คือช่างเนี่ยจะเดินสายไฟให้เราอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนตัวท่อท่อน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามท่อนะคะ ท่อที่หนึ่งจะเป็นท่อที่มาจากน้ำประปาเลยค่ะ ต่อตรงมา ส่วนท่อที่สองจะเป็นท่อน้ำทิ้งค่ะ ที่ออกจากเครื่องกรองแล้วนะคะ แล้วก็ท่อที่สามค่ะ จะเป็นท่อน้ำดีที่จะต่อขึ้นสู่ก๊อกอันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ซึ่งก๊อกอันนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องกรองน้ำให้เราอยู่แล้วนะคะ โดยช่างเนี่ย เห็นไหมคะ งานนี่ค่อนข้างเรียบร้อยเลยค่ะ ก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสามารถใช้งานได้ทันที ทีนี้ช่วงที่เราเปิดใช้งานนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ หน้าจอของเราเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ standby พอเราเปิดใช้งานค่ะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็น Purify ก็คือน้ำตัวนี้ค่ะ สะอาดสามารถใช้ดื่มได้เลยนะคะ อ่ะแล้วขั้นตอนนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อ WiFi กันค่ะ พอตัวเครื่องแสดงสถานะเชื่อมต่อ WiFi เรียบร้อยนะคะ เอ่อ เราก็จะมาดูที่ที่มือถือของเราค่ะ สามารถโหลดตามคู่มือได้เลยนะคะ จะเป็น Application ตัวนี้นะคะ สีส้มๆ พอเข้าไปแล้วจะหน้าจอจะโชว์ว่าเป็น Standby ค่ะ ก็คือเครื่องพร้อมใช้งานเราสามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะ ข้อมูลที่สำคัญสำหรับใน Application นี้นะคะ ก็จะมีการบอกของ พี พี ซี Filter Time กับ RO Filter Time ค่ะ ซึ่งจะช่วยบอกเราได้ว่าไส้กรองตัวนี้สามารถใช้ได้อีกนานเท่าไหร่นะคะ สะดวกในการ ดูแลแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของการรีวิวประสิทธิภาพการทำงานเครื่องกรองน้ำนะคะ ของเราเนี่ยอยู่คอนโดแล้วก็มีปัญหาน้ำประปาเค็มมา ตลอดเลยนะคะ ก็ตอนนี้ที่คอนโดเราค่ะจะมีตัวนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องวัดความเค็มของน้ำนะคะ กับตัว ที ดี เอส นะคะ ที่เป็นเครื่องวัด สิ่งปนเปื้อนในน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวความเค็มก่อนนะคะ โดยทดสอบระหว่างน้ำประปาทั่วไป นี่ความเค็มนะคะ อันนี้ก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเค โดยประมาณนะคะจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นของ Bwell ค่ะ หลังจากน้ำผ่าน เครื่องกรองน้ำมาแล้วนะคะ ค่าความเค็มนะคะ จะเป็นประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ สอง นะคะ ในส่วนของค่า ที ดี เอส นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลองจากน้ำประปาก่อนเหมือนกัน ของอันนี้ จะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หก นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบหก แล้วในส่วนของน้ำกรองที่ผ่านจากเครื่องกรองน้ำของ Bwell นะคะ เมื่อกี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ส่วนอันนี้ นี่ค่ะ ประมาณ สามสิบสาม นะคะ ซึ่งปกติค่ากำหนดของ ที ดี เอส อะค่ะ เขาจะบอกว่าน้ำที่สามารถดื่มได้เนี่ยก็คือไม่เกิน ห้าสิบ นะคะ โอเคค่ะ ก็มาถึงบทสรุปนะคะของเครื่องกรองน้ำ Bwell รุ่น RO ห้าร้อย ค่ะ สำหรับข้อดีอันแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้เนี่ยประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งค่ะ เพราะว่าเป็นแบบไม่มีถัง ซึ่งด้วยความที่แบบไม่มีถังอะค่ะ ความแรงของน้ำก็จะเร็วมากกว่าเครื่องกรองน้ำแบบ RO แบบมีถังทั่วไปนะคะ เอ่อ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการเชื่อมต่อกับ WiFi ค่ะ เพราะว่าการเชื่อมต่อกับ WiFi ในที่นี้ทำให้เราสามารถเช็คดูได้เลยว่าไส้กรองแต่ละอันนะคะ สามารถมีอายุใช้งานได้อีกเท่าไหร่นะคะ เป็นตัว WiFi ที่เชื่อมกับ Application ค่ะ แล้ว พอเราทราบแล้วนะคะว่ามันมีอายุการใช้งานได้เท่าไหร่เนี่ย การเปลี่ยนก็จะค่อนข้างง่ายด้วยการเปิด ฝาอันนี้ออกมานะคะ อย่างข้างบนเนี่ยก็คือไส้กรองแบบ พี พี ซี นะคะ สามารถบิดเปลี่ยนได้เลยค่ะ แล้วก็แบบ RO เหมือนกันนะคะ สามารถบิดเปลี่ยนได้ทันทีค่ะ สำหรับการรีวิวในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ